ท่านผู้ชมครับภารกิจของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินซึ่งวันนี้ ถูกจับตาดูคู่ขนานไปกับอดีตนายกทักษิณซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่วันสุดท้ายแต่สงกรานต์เห็นว่าจะกลับไปใหม่นะ
สงกรานต์จะปิ๊กมาแหมคุณทักษิณบอก
อ่ะ ขณะเดียวกันคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เดินทางไปที่เชียงใหม่เรื่องไฟป่าเช่นเดียวกัน เราไล่ภาพกันแบบนี้ ไปที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เอาตามเวลาที่เกิดขึ้นก่อน คุณพิธาเดินทางไปที่เชียงใหม่ อย่างที่บอกไปและระหว่างนี้ให้สัมภาษณ์สื่อประเด็นที่ถูกเปรียบเทียบการลงพื้นที่เชียงใหม่ของคุณเศรษฐากับคุณพิธารวมถึงคุณทักษิณ คุณพิธาเนี่ยบอกช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่จะมาเปรียบเทียบกันเอาปัญหาประชาชนที่ตั้งที่ตั้ง ข้อมูลก็เห็นชัดอยู่ว่าปีนี้หนัก ในฐานะฝ่ายค้านในฐานะสส ถ้าจะพูดอะไรได้เราต้องเห็นจริงๆเมื่อถามว่าถูกมองว่าจะเป็นการวัดพลังมวลชนกันที่เชียงใหม่ คุณพิธาบอกไม่เกี่ยวไม่ใช่เวลาจะมาเปรียบเทียบต้องคิดจะแก้ปัญหาให้ประชาชนที่สุดอย่างไรถอดบทเรียนอย่างไรที่ปีหน้าเวลาเดิมปัญหาฝุ่นมันจะได้ทุเลาเราทุเลาลงกว่านี้ แล้วก็ใช้คำว่าข้อเท็จจริงที่เถียงไม่ได้ก็คือ
ตอนนี้เชียงใหม่แย่ที่สุด อีกข้อเท็จจริงที่เถียงไม่ได้ก็คือก้าวไกลมีสสเจ็ดคนจากสิบคน เถียงไม่ได้อีกก็คือพรรคก้าวไกลเป็นประธานคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อม
และฝ่ายค้านด้วย
ก็ต้องทำหน้าที่เราเอาประชาชนเป็นตัวตั้งไม่ใช่เอาใครมาเป็นตัวตั้ง
ถามอีกนักข่าวก็ต้องถามปูทางเลือกตั้งท้องถิ่นอบจ.ปีหน้าหรือเปล่า
การมาครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกันที่ผ่านมาวันเสาร์วันอาทิตย์ผมจะลงพื้นที่ดูปัญหาประชาชนอยู่แล้วตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องเลือกตั้งอบจ.เอาไฟป่าเป็นที่ตั้งเพราะมันฉุกเฉินจริงๆ
แล้วก็หันควับถามนักข่าวกลับนะ
บอกว่าหนักขนาดนี้โรงเรียนยังไม่หยุดใช่ไหม แล้วยังไม่มีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติทำให้ไม่สามารถใช้งบได้การเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้
ฝ่ายค้านก็ต้องทำงานไม่ใช่แต่รัฐบาลมีการออกกฎหมายห้ามฝ่ายค้านทำงานหรือเปล่า
แต่ผมผมคิดว่าช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มาเปรียบเทียบกันเนาะก็เราเอาปัญหาของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง แล้ว ข้อมูลมันก็เห็นชัดกันอยู่ว่าปีนี้หนักแล้วก็หนักที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้ เราก็มาทำงานในฐานะฝ่ายค้านเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องพูดแทนราษฎรได้ก็ถ้าจะพูดได้มันก็ต้องเห็นกับตาว่าไม่หนักกว่าเดิม อ๋อไม่ได้มีเกี่ยวกับพลัง
ทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าเชียงใหม่ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เป็นการวัดพลังว่ามวลชนเนี่ยที่เปลี่ยนใจมาอยู่ก้าวไกล
อ๋อ
มากกว่าหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวัดวัดพลังเลยครับคือมันจะมาเปรียบเทียบอะไรนี่มันมันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคิดอะไรกันแบบนั้นเลยเวลาคิดก็คือว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนให้เร็วที่สุดได้ยังไงแล้วก็ถอดบทเรียนได้ยังไงเพื่อที่จะให้ปีหน้าเวลาเดิมมันมันทุเลาลงกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาเนื้องานมามาคิดกัน ล้วนๆอยู่แล้วไม่ได้มีอะไร
ไม่ไม่กลัวกระแสที่เขาจะโจมตีว่าการลงพื้นที่เชียงใหม่ครั้งนี้เป็นการทับลายนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีที่ตอนนี้เขาก็กำลังประชุมอยู่หรือเปล่า
คือคือข้อเท็จจริงที่มันเถียงไม่ได้ก็คือว่าตอนนี้เชียงใหม่แย่ที่สุดในโลกนะครับข้อเท็จจริงที่มันเถียงกันไม่ได้ก็คือว่าก้าวไกลมีสสเจ็ดคนจากสิบคนที่ดูแลพื้นที่มาโดยตลอดที่มันเถียงไม่ได้ก็คือว่าพรรคก้าวไกลเป็นประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมแล้วเป็นสสเป็นฝ่ายค้านมันก็ต้องทำทำหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาปัญหาของประชาชนเป็นตัวตั้งไม่ได้เอาใครมาเป็นตัวตั้งว่าเราต้องไปตามที่ไหนยังไงอยู่แล้ว
ส่วนที่เชียงใหม่นี่เป็นการปูทางไปสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยไหมครับ
ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชม คือนักข่าวความจริงพยายามจะถามด้วยว่าความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ จะทำให้กระแสก้าวไกลลดลงหรือเปล่า คุณพิธาบอกไม่ได้คำนึงเรื่องกระแสตอนนี้ทำงาน ไม่ได้คิดถึงกระแสนะทักษิณว่าจะทำให้กระแสก้าวไกลลดลง เรื่องคะแนนเลือกตั้งเนี่ยมันยังเร็วเกินไปแต่ที่ยังจำไม่ลืมก็คือ
การเลือกตั้งที่ผ่านมาคนเชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง
เจ็ดที่นั่งจากสิบที่นั่ง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มองไปในอนาคตแต่มองปัจจุบันและย้อนไปอดีตไม่ลืมความไว้วางใจที่พี่น้องชาวเชียงใหม่ให้ไว้กับพวกเรา
แล้วก็ว่าต่อไป
แม้จะผ่านมาแปดเดือนก่อนหน้านี้ที่ท่านให้ความไว้วางใจเป็นอย่างไรหลังจากที่ท่านให้ความไว้วางใจมาแล้วก็ยังเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นเหตุผล
ว่าทำไมอดีตหัวหน้าพรรคหรืออดีตแคนดิเดตนายกคนนั้นต้องมาเชียงใหม่ในช่วงเวลาที่เขาลำบากกันมากที่สุด
เสร็จสับ คุณพิธา ไปลงพื้นที่รับฟังปัญหาสถานการณ์ไฟป่าที่สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสำคัญ โดยระบุว่าจะไปพบกับอาสากระจกเงามูลนิธิ ซึ่งได้เชิญพรรคก้าวไกลมาล่วงหน้าเป็นปีที่ห้าและที่กระจกเงาเข้ามาลงพื้นที่แก้ปัญหาไฟป่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ตรงกับที่บก.รายจุดสมบัติบุญงามมนงเมื่อวานนี้โพสต์อ่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรยังไงนะผมเป็นคนติดต่อคุณพิธามาที่เชียงใหม่เอง ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณพิธาเมื่อเช้านี้บอกนะครับท่านผู้ชม พรรคก้าวไกลได้ทำกิจกรรมก้าวไกลดับไฟป่าคุณชัยธวัฒน์เมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนก็ลงมาที่เชียงใหม่ด้วยตัวเอง แล้วก็พูดถึงเช้าวันนี้ ค่าฝุ่นดัชนี เอ คิว ไอ ที่เชียงใหม่สองหนึ่งห้าอันดับหนึ่งของโลกเป็นวันที่สองติดต่อกัน และคุณพิธาอ้างไปถึงการดูดาวเทียมของจิสด้าเรื่องจุดความร้อนฮอตสปอตเนี่ย
บอกว่าเห็นจุดความร้อนมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
จากเดิมเนี่ยคุณพิธาบอกประมาณสามร้อยจุดแต่ปีนี้ มากกว่า สองพัน จุดมากขึ้นถึงแปดเท่า การลงพื้นที่ครั้งนี้ คุณพิธาตั้งคำถาม ขณะนี้แล้วในรัฐบาลประกาศให้เชียงใหม่เป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วหรือไม่
เพราะช่วงนี้ของปีที่แล้วก็ไม่ยอมประกาศเนื่องจากกังวลเรื่องการท่องเที่ยวพอมาปีนี้สถานการณ์แย่แล้วก็ยังไม่ประกาศทำให้ไม่สามารถใช้งบกลางได้
อ้าว ท่านผู้ชมนี่คุณพิธา ขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่เรื่องดับไฟป่าเช่นเดียวกันพร้อมกับพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ รวมถึงปลัดกระทรวงทรัพยากรจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมอุทยานแห่งแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอรรถพลเจริญวงศา โดยลงพื้นที่บริเวณโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งะสมบูรณ์ชนที่อำเภอแม่แตงคนละอำเภอกันนะ ก็ปรากฏว่ามีการรณรงค์หยุดเผาป่าลดหมอกควันลดโลกร้อนชาวแม่แตงร่วมใจสู้ไฟป่า ท่านนายกเศรษฐารับฟังการบรรยายสรุปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็มีการประสานงานโดยท่านนายกบอกขณะนี้ ไทยมีการหารือกับกัมพูชา
รวมไปถึงสปป.ลาวเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเมียนมา
อยู่ระหว่างการเจรจากับผู้บัญชาการทหารสูงสุด
และท่านนายกก็บอกว่าถ้าดูจากกราฟ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงกว่าปีที่แล้วหนึ่งเท่าในวันเดียวกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างเชียงใหม่เนี่ยสัก สามสี่ วันที่ผ่านมาอาจจะมีปริมาณฝุ่นอยู่อันดับหนึ่งของโลกแต่มันลดลง
ไม่ได้หมายความว่าเราทำดีแล้วแต่ต้องพัฒนาต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำตรีระบุว่าจุดความร้อนปัจจุบันเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในสามของปีที่แล้ว
ใช่ ซึ่งท่านบอกว่าถือว่าเราทำงานขึ้นได้ดีกว่าเดิม สาม เท่าตัว เพราะทำให้จุดความร้อนลดลงได้ หนึ่งในสาม
ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เสียกำลังใจ ก็เลยต้องบอกแต่ก็ไม่ได้แปลว่าพอใจในผลงาน ทั้งนี้ทั้งนั้น น้ำตรีเน้นย้ำเรื่องงบประมาณ
อนุมัติงบแก้ไฟป่า สอง สัปดาห์ที่ผ่านมายืนยันว่าเบิกจ่ายได้จริง
รวมถึงเน้นย้ำว่าอาสาสมัครดับไฟป่า
เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องเป็นคนพื้นที่เท่านั้นและมีความผูกพันกับพื้นที่มีใจรักพื้นที่ทำด้วยใจ
และต้องปลอดภัย
ต้องปลอดภัยอุปกรณ์ต้องพร้อมเพราะมันอาจจะอันตราย
นี่ฮะท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ตกลงยังไง คือคุณพิธาตะกี้ว่ายังไงนะ
บอกว่าจุดความร้อนเนี่ยปีนี้มากขึ้นกว่าปีที่แล้ว แปด เท่า เพราะว่ามี สองพัน จุด ปีที่แล้วเนี่ยช่วงการหาเสียงเลือกตั้งพอดีตอนนั้นคุณพิธาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สามร้อย จุด
อ่ามันต้องดู
ปีที่แล้วสามร้อย ปีนี้ สองพัน ก็ แปด เท่า
อาจจะพูดกันคนละเรื่อง
อืม
อ่าคุณพิธาอาจจะหมายถึงทั้งประเทศหรือเปล่า อันนี้ต้องเอาข้อมูลมา ใช่ไหม ทั้งประเทศหรือไม่
อืม
คนเศรษฐานี่อาจจะหมายถึงเฉพาะเชียงใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
จุดความร้อนตะกี้ไปไหนแล้ว อ้าวหากันวุ่นวายทีเดียวท่านผู้ชม
อ่ะ เจอแล้วค่ะ
เออเป็นยังไง
เจอแล้วอ่ะจุดความร้อนเดี๋ยวกราฟิกขึ้นมาอีกทีก็ได้นะคะ
เออ
ข้อมูลจากดาวเทียมจิสด้าค่ะ
ยิสด้ายิสด้า
บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยของไทยพบจุดความร้อน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด นี่
อ่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด
ของคุณพิธาเนี่ยบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าปีนี้กว่า สองพัน จุด
มากกว่าเดิมที่เคยมีสามร้อยมากขึ้นแปดเท่า
อืม
ของจีด้าเนี่ยบอกว่าไทยพบจุดความร้อนของเมื่อวานเนี่ย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด
ในเชียงใหม่
ในเชียงใหม่ร้อย
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดของเมื่อวาน ห
ใช่ค่ะ
นึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดอ่ะ ขณะเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น คนพิธา ย้อนกลับไป เดินทางต่อไปยังหน่วยป้องกันรักษาป่าสันป่าตองร่วมกับผู้ที่กระจกเงา รวมถึงคุณสมบัติบกรายจุด
ไปฟังบรีฟการใช้เครื่องป้องกันไฟป่านะคะ จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการฟังบรีฟ จากนั้นจะขึ้นไปยังพื้นที่ไฟป่า ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดไม่มีสัญญาณแล้วนะคะ
ขณะที่คุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เดินทางต่อไปเยี่ยมชมสินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าในโครงการพระราชดำริ แล้วจะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเฝ้าระวังและดับไฟป่าเช่นเดียวกันและจะไปกินอาหารกลางวันกับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่านะ
แล้วก็ไปทาน ใช่ค่ะ จะไปทานด้วยกันบริเวณลานอเนกประสงค์ที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาที่อำเภอแม่แตงนี่แหละค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม ภาพแบบนี้ปรากฏไฟป่า